สวัสดีครับ พบกับผมนายคเดชทุมชะ เจ้าพนักงานสัตวบาลชำนาญงาน ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์มหาสารคาม วันนี้พบกันตามโครงการแสดงนวัตกรรมผลิตภัณฑ์นมยุค สี่จุดศูนย์ เนื่องในโอกาสวันโคนมแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งปกติวันโคนมแห่งชาติจะจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม แต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กรมปศุสัตว์กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์มหาสารคาม จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์นมขึ้นสำหรับผู้ประกอบการเกษตรกรและผู้สนใจทั่วไปนะครับ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์มหาสารคาม จะมีกิจกรรมให้ทุกท่านรับชมในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเมนูอะไรนั้นเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ในกิจกรรมโคนมแห่งชาติไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในวันนี้นะครับ ก็เสนอเมนูชีสเค้กนมสดนะครับ ส่วนครับส่วนผสมของตัวฐานนะครับ มีแครกเกอร์นะครับ ตามชอบ วันนี้เราใช้เป็นแครกเกอร์ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เนยชนิดเค็ม ส่วนในตัวของชีสเค้กนะครับ ก็จะมีน้ำตาล เจลาติน ซอสสตรอเบอรี่นะครับ ครีมชีส และนมสดครับ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของฐานกันเลยนะครับ ในส่วนของฐานนะครับ เราจะใช้แครกเกอร์ตามชอบนะครับ วันนี้เราใช้แครกเกอร์ช็อกโกแลตนะครับ เราจะใช้ถุงนะครับ เป็นตัวช่วยในการบดแครกเกอร์นะครับ เพื่อที่จะมาทำฐานของชีสเค้กนะครับ เราใช้ไม้หรืออุปกรณ์ตามถนัดนะครับในการบดแครกเกอร์นะครับ ในการบดแครกเกอร์นั้นเราบดนะครับให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับแต่ให้ แตก เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่เมื่อเราไปคลุกกับเนยแล้วมันจะได้ซึมซาบเข้ากันทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถเอาไปอัดพิมพ์แล้วก็ขึ้นรูปได้ง่ายครับ เมื่อได้ เมื่อได้แครกเกอร์ที่ ละเอียดประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็ให้มันสม่ำเสมอเท่ากันเราจะย้ายภาชนะจากถุงครับลงอ่างผสมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่เนยลงไปนะครับ และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ค่อยๆคลุกเคล้านะครับไม่ต้องกดแรงนะครับให้เนย กับคุกกี้นะครับเข้ากันโดยทั่วนะครับเพื่อจะได้ไม่เนยจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับแล้วก็เวลาอัดใส่พิมพ์จะได้เกาะกันดีนะครับ หลังจากที่เราคลุกแครกเกอร์กับเนยเข้ากันแล้วนะครับก็จะได้เป็นเนื้อประมาณนี้นะครับเราจะนำอัดใส่พิมพ์นะครับ ในการอัดใส่พิมพ์นะครับเราไม่ต้องกดแน่นมากนะครับกดแค่ให้พอมันเซตตัวจับกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็ ให้มันยังมีความร่วนอยู่นะครับ ไม่ต้องกดจนสุดแรงนะครับแค่ให้มันเป็นเซตตัวเป็นก้อนเดียวกันเท่านั้นนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆนะครับให้มีความสม่ำเสมอทั่วกันทั้งพิมพ์นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับเราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับให้เซ็ตตัวประมาณสองชั่วโมงครับ เราจะมาทำในตัวของชีสเค้กต่อนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ใส่ ครีมชีสนะครับที่เราพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วนะครับ ใส่เข้าไปในโถผสมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยๆทยอยเติมน้ำตาลนะครับ เราจะไม่เติมทีเดียวนะครับเราจะค่อยๆเติมเข้าไปนะครับทีละนิดนะครับแล้วก็ตีครีมชีสไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ เหตุที่เราต้องพักไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะครับเพื่อที่ครีมชีสนะครับจะได้อ่อนตัวนะครับเราก็จะตีง่ายขึ้นนะครับ น้ำตาลนะครับทยอยใส่สัก สามถึงสี่ รอบนะครับอย่าเพิ่งใส่ไปทีเดียวนะครับ ให้น้ำตาลละลายไปหมดก่อนนะครับถึงจะเติมใหม่นะครับ ค่อยๆตีครับตีให้ครีมชีสเนียนนะครับ หลังจากที่เราตีน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาเติม ในส่วนของนมสดนะครับ ครับหลังจากที่เราตีครีมชีสนะครับกับนมเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาเติมเจลาตินนะครับเพื่อช่วยในการเซตตัวของตัวชีสเค้กนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะทำชีสเค้กเป็นสองชั้นนะครับก็จะมีชั้นหนึ่งเป็นสีชมพูพาสเทลนะครับชั้นหนึ่งจะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งชีสเค้กเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเติมซอสสตรอเบอรี่นะครับและอีกส่วนหนึ่งเราจะใช้เป็นสีขาวเหมือนเดิมครับ เราใช้ซอสสตรอเบอรี่นะครับเพื่อเพิ่มสีให้ชีสเค้กนะครับ ครับเมื่อได้ตัวชีสเค้กอย่างนี้แล้วนะครับเราจะไปใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยครับเอามาเทลงพิมพ์กันเลยนะครับ เราจะนำไปพักอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราจะมาเทอีกชั้นหนึ่งครับ จะมาเทชั้นที่สองกันเลยนะครับ หลังจากนี้ครับเราจะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับสองชั่วโมงนะครับเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวนะครับ หลังจากที่เราพักชีสเค้กของเราไว้ในตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะครับชีสเค้กของเราก็จะเซ็ตตัวเป็นอย่างนี้นะครับ ครับพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับชีสเค้กของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเมนูชีสเค้กของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ